หนูเล่นเทนนิสตั้งแต่หกขวบจนถึงปัจจุบันได้เงินรางวัลบ้างไม่ได้บ้าง แข่งพวกแมตช์เยาวชนในประเทศแบบจริงๆจังๆเลย ซ้อมจริงจังตื่นขึ้นมาก่อนไปโรงเรียนก็ไปซ้อมแล้วก็ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยที่คิดแบบฝันว่าหนูอยากลองประกวดนางงาม คิดว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตที่อยากทำเหมือนกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรีมาสองเมืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อรีมา เป็นคนภูเก็ตค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรปีที่สี่ค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ หนูเป็นคนพูดมาก พี่ๆที่แบบที่ฝึกงานที่ว่าไหนชอบหนูเป็นคนพูดมาก แล้วก็ร่าเริง หนูว่าหนูเป็นคนสดใสมากๆ รีมาแปลว่าเด็กผู้หญิงที่มีสุขภาพแข็งแรงเป็นภาษาอาหรับ อันนี้พ่อตั้งให้ค่ะ หนูเล่นเทนนิสตั้งแต่หกขวบจนถึงปัจจุบันก็ยี่สิบสองแล้ว เล่นจริงจังเพื่อเอาผลงานเข้ามหาลัย ใช่ค่ะ ก็ได้เงินรางวัลบ้างไม่ได้บ้าง แข่งพวกแมตช์เยาวชนในประเทศแบบจริงๆจังๆเลย ซ้อมจริงจังตื่นขึ้นมาก่อนไปโรงเรียนก็ไปซ้อมแล้วก็ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นนักกีฬามหาลัยค่ะ อ่าแมตช์ใหญ่ที่สุดที่เคยแข่ง ถ้าล่าสุดเลยก็เป็นกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติ แล้วก็กีฬาแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารางวัลที่ใหญ่ที่สุดที่แบบดีใจแล้วก็ชอบที่ทำได้ก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาติประเภทหญิงคู่ที่น่านเกมได้เหรียญทองแดง ใช่ที่หนูดีใจเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนสนิทแล้วก็ได้เหรียญด้วยกันอะไรเงี้ยผ่านอะไรมาด้วยกัน หนูรู้สึกว่าการที่หนูเป็นนักกีฬามันทำให้หนูโตมากกว่าเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันด้านความคิดอะค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตเหมือนเราได้ออกไปเจอโลกภายนอกที่มันกว้างกว่าที่เพื่อนในโรงเรียนเจอ หนูรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นเลยที่ว่าทำให้เรากล้าคิดกล้าตัดสินใจมากกว่าเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกัน จัดรายการวิทยุกับพี่เจ๋งค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ช่อง เก้าสิบเก้า เอฟ เอ็ม Active Radio ได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยทำ เพราะว่าปกติหนูเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาไงก็ไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ได้มาฝึกงานที่นี่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่คิดแบบฝันว่าหนูอยากลองประกวดนางงาม ที่อยากที่อยากทำเลยเป็นแบบเวที Miss Universe หรือแบบเวที Miss Grand อะไรก็ได้อยากลองประกวดดู เพราะว่าแบบมีหลายๆคนก็ชวนไปแต่ด้วยความที่ก่อนหน้านี้หนูรู้สึกว่าหนูยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้แบบลองไปดูค่ะ แต่ว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสก็คิดว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตที่อยากทำเหมือนกัน ตอนนี้ก็มาฝึกที่โต๊ะข่าวก็แรกๆที่อ่านก็ผู้ประกาศข่าวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
อืม
อินฟูหรือแบบถ้ามีโอกาสทำอะไรที่แบบในวงการที่สามารถทำได้ หนูก็อยากทำหลายๆอย่างลองดูหลายๆทาง เคยอ่านข่าวแต่แค่อ่านข่าวออกวิทยุอะค่ะ นั่นแหละรู้สึกว่าชอบอะชอบชอบคุยกับคน สถานที่เที่ยวสุดโปรดเหรอ
อ่า
ที่ภูเก็ตได้ไหม หนูชอบเอ่อไปหาดป่าตอง เพราะว่าทะเลสวยมาก หนูชอบทะเลแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย อากาศดี ส่วนใหญ่จะออกกำลังกายโดยการเล่นเทนนิสค่ะ เป็นส่วนใหญ่
อืม
หลังเลิกเรียนหรือหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยช่วงเย็น ถ้าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ที่ก่อนเข้ามาฝึกงานก็เล่นอยู่ที่มหาลัย ตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเลยจนถึงทุ่มหนึ่งบางทีค่ะ เอ่อคุมอาหารก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะผิด กับตัวเองเพราะว่าชอบกินของหวาน หนูว่าทำให้มันมีความสุขอะมันจะเป็นการ
อืม
diet ที่ยั่งยืนและการ diet ที่ยั่งยืนเป็นการ diet ที่ดีออกกำลังกายแบบสี่สิบนาทีต่อวันโดยที่แบบเราสนุกอะ หนูรู้สึกว่า ตาหนูมีเสน่ห์แล้วก็แบบว่า
อืม
รอยยิ้ม หนูไม่มีสเปคตายตัวค่ะ แค่แบบว่าชอบคนที่ไลฟ์สไตล์ประมาณเดียวกัน เหมือนแบบ ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน ออกกำลังกายเหมือนเหมือนกัน ชอบคนพากิน <laughs> ชอบกินของหวานใช่ แต่ว่าไม่ได้มีสเปคตายตัวอะไรนะ
อืม
คุยกันรู้เรื่องก็โอเค เอ่อก็เป้าหมายแรกเลยใหญ่ๆก็คือฝึกงานให้จบเพื่อแบบว่ารับปริญญาอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วฝึกงานจบก็สำเร็จการศึกษาเลยนะคือเป้าหมายในปีนี้ที่หนูตั้งใจไว้แล้วก็ในเรื่องการงานถ้าแบบได้ทำที่นี่ต่อหนูก็คิดว่าหนูก็น่าจะแบบลองทำเลยเรื่องอื่นๆก็เช่น
อืม
มีเวลาเล่นเทนนิสมากขึ้นมีเวลาเจอเพื่อนมากขึ้น <laughs> ใช่ ผู้ชายตอนนี้ชอบคาร์ลอสอาคาราสค่ะที่แบบว่าเพิ่งขึ้นมาเลยเป็นเด็กสิบเก้าที่แบบ
อืม อืม
สุดยอดมากแล้วก็ผู้หญิงชอบเซเรนาจนถึงตอนนี้ก็ยังชอบเซเรนาอยู่ ก็ฝากถึงแฟนๆกีฬาเดลินิวนะคะก็ฝากติดตามสื่อเดลินิวด้วยสื่อเป็นสื่อที่แบบข่าวสารครบถ้วนดีทางด้านกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากติดตามรีมาต่อไปด้วยว่าเส้นทางในชีวิตต่อไปจะไปทำอะไรต่อไปอยู่ตรงไหนได้ทำงานในวงการหรือว่าได้ประกวดนางงามในแบบที่หวังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะช่องทางการติดตามก็มี ไอ จี ค่ะ เอ่อ อาร์ อี อี เอ็ม เอ จุด ตัว I แล้วก็ตัว G ค่ะ แล้วก็ Facebook รีมาสองเมืองภาษาอังกฤษได้แล้วก็ขอบคุณค่ะ